สแกนจ่ายนะเจ้า
ครับผม สักครู่นะครับ
ต่อตัวใดค่ะ
357 บาทครับผม
357
357
อ๋อ เนี่ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อครับ ขอบคุณครับผม
เจ้า
สวัสดีครับแพนด้าครับผม ตอนนี้มาถึงแล้วครับ
เจ้า รอหน้าห้องฉุกเฉินได้เลยค่ะ
อ๋อครับผม
เจ้า
สักครู่นะครับ
ใช่ไหม
สักครู่นะฮะ109 บาทฮะ
เอาไปเลยค่ะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
113 บาทครับผม 13 บาท ขอบคุณครับ 117 บาทครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
เจ้า
สวัสดีครับแพนด้าครับผม ตอนนี้มาถึงแล้วครับ
อ๋อค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวลงไปแป๊บนึงเจ้า
ครับผม
เจ้า
นี่ครับ56 บาท ขอบคุณครับผม ครับผมไม่เป็นไรครับ <laughs> เดี๋ยวผมไปหาฮะ160ครับ ขอบคุณครับผม เยอะครับวันนี้ 331ขอบคุณครับผม วันนี้เขาหยุดงานกันเขามานั่งกินกันเต็มเลยฮะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับแพนด้าครับผม ตอนนี้มาถึงแล้วครับ
อ๋อพี่เอาของวางไว้ตรงระเบียงได้เลยครับ
หน้าห้อง3นะครับ
ครับได้ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับผม